การที่เราเข้าใจกลไกแล้วก็หลักการในการลดไขมันที่เป็นหัวใจจริงๆอะค่ะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำต่อไปแบบยั่งยืนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาลองลดน้ำหนักแล้วก็ลดความอ้วนด้วยตัวเอง มาหลากหลายวิธีได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ จะอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะวันนี้นะคะจะจะมีตัวช่วยมาให้เพื่อนๆค่ะหัวใจสำคัญที่เป็นการลดไขมันนะคะ แล้วก็ลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องงดของชอบ จะจะมาบอกอยู่ใน E-BOOK เล่มนี้ค่ะ หลายๆคนที่อยากจะเริ่มต้นลดหุ่น ลดพุงของเรานะคะ แต่ว่าอยากที่จะเริ่มต้นด้วยตัวเองแบบถูกวิธี E-BOOK ของแจเล่มนี้นะคะ จะจะสอนวิธีการที่ถ่ายทอดออกมาให้แบบเข้าใจง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เริ่มเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็มีวิธีการที่ทำเองได้จากที่บ้านเลยก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นลดพุงลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์ในการออกกำลังกายมาเองบ้างนะคะ เพื่อนๆนะคะ เอาโปรแกรมของแจนะคะ E-BOok เล่มนี้ไปปรับใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ การลดได้ สามถึงสี่ กิโลนะคะ โดยที่ไม่โยโย่แล้วก็สูญเสียกล้ามเนื้อ เดี๋ยวไป sneak peek ดูกันหน่อยนะคะเพื่อนๆว่าใน E-BOok เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ในเล่มนี้นะคะ E-BOok เนี่ยจะตั้งใจเขียนลงมาให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจง่ายมากที่สุดนะคะเริ่มต้นนะคะจากการที่เราเนี่ยเข้าใจตัวเองก่อนนะคะว่าเราทำไปเพื่ออะไรหา strong why ให้เจอ จะมีแบบฟอร์มนะคะในการที่จะพาเพื่อนๆนะคะทำไปด้วยกันนะคะในแต่ละวัน ถ้าเราเลือกวิธีการที่เป็นธรรมชาติ ไม่พึ่งยาลดความอ้วน ไม่ดูดไขมัน ไม่ศัลยกรรมต่างๆ เราจะต้องเริ่มต้นจากการที่เรา commit กับตัวเองก่อนค่ะเพื่อนๆว่าเราทำไปเพื่ออะไร และเรามีเป้าหมายในการที่จะหุ่นดีไปทำไม จะเรียกว่าการหา strong why ของเราให้เจอค่ะ การหา strong why ก็เพื่อที่ต้องการทำให้เราเนี่ยมีแรงใจ มีความมุ่งมั่น และเราจะหาวิธีการในการทำให้มันถึงค่ะ จะเห็นว่าจะจะเริ่มให้เพื่อนๆเนี่ยปรับพฤติกรรมก่อนนะคะ ทั้งพฤติกรรมจากภายในแล้วก็พฤติกรรมภายนอกค่ะ เพื่อที่จะทำให้การลดน้ำหนักของเรานะคะทำได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ต่อเนื่องโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ตะบะแตกไปซะก่อนค่ะเพื่อนมีเป้าหมายแล้วนะคะ เพื่อนๆมีแผนการแล้ว แต่เพื่อนๆไม่มีแนวทางในการทำและไม่ปฏิบัติไปนะคะ เป้าหมายมันก็จะไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์นะคะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้ หลังจากที่เราประเมินตัวเองในขั้นตอนเบื้องต้นแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองถัดมาในโปรแกรมนะคะแจ๊ก็จะมีออกแบบเป็นการออกกำลังกายให้ใน สี่ สัปดาห์ค่ะ โดยที่การออกกำลังกายตรงนี้นะคะเล่นได้นะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่หอนะคะ หรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะเนี่ยก็สามารถทำได้ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำหนักตัวเยอะนะคะ ต้องการที่จะ save เข่าหรืออายุเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ได้เช่นกันค่ะจุดเด่นนะคะของตัวนี้จะไม่ได้ให้เพื่อนๆเนี่ยออกกำลังกายแบบหักโหมค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายที่ดีไม่ได้ หมายถึงการที่เราจะต้องใช้เวลาอยู่ในยิมเป็น สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง เพราะอันนั้นนะคะมันจะเสี่ยงทำให้ร่างกายบาดเจ็บในระยะยาว หัวใจของการทำให้เรามีหุ่นที่ดีและลดน้ำหนักได้ก็คือเซตเป้าหมายไปเลยค่ะ ว่าเราจะออกกำลังกายตามโปรแกรมของแจเนี่ยอย่างน้อยนะคะให้ได้แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็จะมีตารางอาหารควบคู่ให้กับโปรแกรมการออกกำลังกายด้วยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้เป็นแนวทางการวางแผนการทานอาหารนะคะ ทั้งทำเองแล้วก็ทานนอกบ้านได้เลยค่ะ จะมีคู่มือนะคะในการทานนอกบ้านจากการหาซื้อจากร้านสะดวกซื้อหรือว่าเซเว่นแยกย่อยเป็นจำนวนแคลอรี่ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้แบบง่ายๆเลยค่ะและพิเศษนะคะเพื่อนๆในท้ายเล่มนะคะจะมีโบนัสให้ก็คือจะจะมีสูตรในการทำอาหารคลีนค่ะ ทั้งอาหารน้ำดื่มดีท็อกซ์นะคะ แล้วก็ขนมคลีนให้ถึง สิบห้า รายการในท้ายเล่มนี้เลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีแนวทางในการที่จะเอาไปปฏิบัติได้จริงๆ เพราะว่าบางคนนะคะก็บอกมาว่าไม่รู้จะทำอาหารคลีนยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นกินยังไงนะคะ ใน E-BOOK เล่มนี้เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์เพื่อนๆเลย เพราะว่าเรามีทฤษฎีเรามีวิธีการแล้วนะคะ เราก็จะมีขั้นตอนในการปฏิบัติให้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะเพื่อนๆแถมอีกนะคะ มี challenge ในการลดพุง ยี่สิบแปด วันให้ด้วยนะคะ เป็นการ challenge ในแต่ละวันที่เพื่อนๆเนี่ย follow ตามได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า small actions lead to better results นะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันยากๆทุกวันนะคะ เราขอแค่ทำสิ่งเล็กๆให้ต่อเนื่องค่ะ ผลลัพธ์เนี่ยจะมาแน่นอนค่ะเพื่อนๆ จะดีใจนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยเปิดดูคลิปของแจจนจบค่ะ จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจ E-book เล่มนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาถามแจใน ไลน์ at Fitfoodfriendly ได้เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะมีจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ก็คือลดพิเศษแถมแถมให้อีกนะคะ E-book เวอร์ชันเก่านะคะ ที่จะทำออกมาเนี่ยยังไม่ละเอียดเท่านี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งใจทำจริงๆ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีแนวทางในการที่เอาไปปฏิบัติได้แบบถูกต้อง ไม่จำเป็นจะต้องงดของชอบหรือว่าลดจากการกินน้อยๆนะคะ หรือว่าไปออกกำลังกายหนักแบบหักโหม ถ้าเพื่อนๆรู้หัวใจของการลดน้ำหนักจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเกินไปกว่าที่เราเนี่ยจะทำได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากที่จะได้ E-BOok เล่มนี้นะคะ ทัก ไลน์ at Fitfoodfriendly มาสอบถามแจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแจก็ต้องขอตัวไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาถามแจได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย